ปุ้มปุ้ย แมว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  ปุ้มปุ้ยมานี่มา ปุ้มปุ้ย ตาเอ๋ ครับผม แมวจรปุ้มปุ้ยมันน่ารัก แมวหางกุดมานี่มา ปุ้มปุ้ยมานี่ ครับผม เดินไปไหน ไปไหน ชอบเนาะมอไซค์เนี่ยฮะชอบดมมอไซค์เขา ชอบไปนั่งมอไซค์คนอื่นเขาน้องแมวจร แมวในหอ หางกุด เพศผู้ ปุ้มปุ้ย ครับ